สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กับพี่โชเนี่ยจะมาดูรถไฟ รถท้องถิ่น ถ้าเร็วแปลว่าด่วนพิเศษนะเนี่ย ธรรมดาเปล่า ไฟมาแล้ว เหมือนรถด่วนพิเศษมาก มาแล้ว เหมือนมันไม่จอดน่ะ มันไม่จอดจริงๆด้วยท่านผู้ชม น่าจะรถด่วนพิเศษนะ ไม่จอดไม่เปิดดูซะด้วย น่าจะสามขบวนนะ ด่วนพิเศษมาแล้ว วิสามขบวนแปลว่ารถท้องถิ่นแน่ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดติดตามช่องชีครับ เพื่อเป็นใจให้ชีเขาที่สำคัญกดกระดิ่งเขาแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย